เราก็สามารถที่จะแกะได้ด้วยมือเปล่าเลยนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ผมเคยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของน้ำไปบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลอรีนเม็ดนะครับ อุปกรณ์เครื่องกรองน้ำแบบพกพา รวมถึงวัสดุธรรมชาติที่เราสามารถทำมาเป็นเครื่องกรองน้ำแบบฉุกเฉินได้ ใครสนใจก็สามารถที่จะไปชมคลิปเก่าๆที่ผมได้ทำไปแล้ว ได้นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องน้ำ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปติดตามรับชมกันว่าที่ผมนำมาเสนอนั้น เป็นน้ำประเภทไหน ไปรับชมกันเลยครับ นี่คือน้ำนะครับ แบบฉุกเฉิน ไว้สำหรับ ในกรณีฉุกเฉินที่เราจะเอาไว้บริโภคนะฮะมันชื่อแบรนด์ว่า 7C Emergency Drinking Water โดยปกติทั่วไปเนี่ยที่ใส่บรรจุภัณฑ์ตามท้องตลาดที่เราเห็นนะฮะมันจะมีรายละเอียดของวันหมดอายุที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ให้เราทราบว่าอายุของน้ำเนี่ยมันจะมีอายุอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยในตัวกรณีของน้ำนะครับมันไม่มีวันหมดอายุ ตัวที่มันจะหมดอายุก็คือตัวแพ็กเกจหรือตัวบรรจุภัณฑ์ที่ใส่น้ำอยู่นะครับ ส่วนใหญ่อายุของบรรจุภัณฑ์ที่ใส่น้ำทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ2ปี เราก็สามารถที่จะแกะดื่มโดยเปิดฝานะครับในกรณีที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานแต่ถ้าเปิดใช้งานแล้วนะครับ จะเก็บได้อยู่ที่2อาทิตย์โดยเฉพาะน้ำที่ดื่มจากปาก ในกรณีนี้เนี่ยนะครับตัวจุลินทรีย์และตัวแบคทีเรียที่อยู่ในปากเรานะครับจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำทำให้น้ำเนี่ยบูดนะครับหรือว่าเสียดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารับประทานน้ำที่เป็นบรรจุภัณฑ์ปกติแล้วเนี่ยก็ควรที่จะบริโภคอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน2อาทิตย์จะดีที่สุด ปริมาณของน้ำนะครับ 7C นะครับเขาจะมีบรรจุมาอยู่ที่500 ml นะครับมีอยู่ในถุงใบนี้นะครับทั้งหมด4ซองนะครับซองละ125 ml สำหรับตัว500 ml นะครับที่บรรจุอยู่ในนี้ก็ปริมาณเท่ากับน้ำขวดนี้นะครับอยู่ที่500 ml เช่นเดียวกันถูกออกแบบมาเนี่ยเพื่อที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับโดยเฉพาะภัยพิบัติธรรมชาติที่เกี่ยวกับด้านของทางทะเลนะครับที่เป็นพวกสึนามิ นะครับน้ำท่วมเหตุอุทกภัยนะครับที่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำฉุกเฉินรวมถึงภัยพิบัติทางทะเลที่อาจจะเป็น ประสบเหตุทางด้านของการทะเลก็จะใช้น้ำพวกนี้ในกรณีฉุกเฉินได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดใครจะนำไปใช้สำหรับในการเดินป่านะครับ หรือเก็บไว้ในกระเป๋าฉุกเฉินก็สามารถที่จะเอาไว้ได้เช่นเดียวกัน มันก็อาจจะแพงสำหรับน้ำที่ทั่วไป แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีฉุกเฉินเนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานเนี่ยนะครับวันเดือนปีเขาก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าสามารถที่จะเก็บไว้ได้ถึง 5 ปีสำหรับด้านหลังนะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งานไว้นะครับ ตัวนี้ก็ได้รับมาตรฐานครับของ GMP แล้วรวมถึง ISO นะครับทั้งปี 2006 แล้วก็ปี 2015 ที่เราได้เห็นกันนะครับ แล้วก็สถานที่ผลิตนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือสถานที่ผลิตในประเทศไทยแถวสมุทรปราการนะครับ ตัวแพ็กเกจนะครับเขาก็จะทำตัวเป็นรอยฉีก ให้ฉีกง่ายๆนะครับ ที่เราเห็นกันนะฮะ เราก็สามารถที่จะแกะได้ด้วยมือเปล่าเลยนะครับ นี่คือด้านใน พอเขาถูกออกแบบมาให้รับแรงกระแทกได้พอสมควร นะครับสำหรับตัวแพ็กเกจและตัวซอง น้ำนะครับต่อ1ซองนะครับจะอยู่ที่ 125 ml ดูความใสของน้ำนะครับ มนุษย์เรานะครับจะต้องรับ น้ำนะครับต่อวันเนี่ยวันละอย่างน้อยนะฮะวันละ 5 ลิตร แต่ว่าในกรณีฉุกเฉินเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้ว่าเราจะต้องรับทานน้ำวันละ 5 ลิตร ในกรณีฉุกเฉินถ้าเกิดเรามีน้ำอยู่ที่ 500 ml นะครับ ให้ดีที่สุดนะครับก็คือรับประทาน 2 ชั่วโมงนะครับ 1 ซอง นะครับ หรือถ้าเกิดในกรณีของที่เป็น ผู้ป่วยนะครับ หรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ก็อาจจะรับประทานที่ 1 ชั่วโมงต่อ 1 ซอง ในการที่เราจะรักษาระดับน้ำในร่างกายของเรานะครับ เดี๋ยว เรามารับประทานครับว่า มันจะเป็นยังไงกัน ซองค่อนข้างที่จะฉีกง่ายเลยครับ ก็เป็นน้ำเปล่า ธรรมดาเลยครับ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ เราคงได้รับทราบเกี่ยวกับน้ำฉุกเฉินนะครับ 7C นะครับที่ผมได้ทำการมารีวิวให้ได้รับชมกันแล้วนะครับ ว่าทำไมเราต้องมีน้ำฉุกเฉินเอาไว้นะครับ คนที่มีความพร้อมก็อาจจะหาเตรียมเอาไว้นะครับ ใส่ในกระเป๋าฉุกเฉินนะครับ หรืออาจจะต้องเดินทางทางทะเลนะครับ รวมถึงอาจจะเดินทางนะครับในสถานที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำสะอาดในการบริโภค ก็มีน้ำตัวนี้เอาไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วกรณีของน้ำเนี่ยนะครับ มันมีความจำเป็นมากกว่าอาหาร เพราะว่าร่างกายคนเราอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้นะครับว่า เราสามารถที่จะขาดอาหารได้นานสุดอยู่ที่ 3 อาทิตย์นะครับ ขาดน้ำอยู่ที่ 3 วัน ดังนั้นน้ำเนี่ยจึงมีความสำคัญและมีความจำเป็นมากกว่าอาหาร ก็ถ้าเกิดร่างกายเราขาดน้ำจะเกิดความฮีทนะครับ เกิดความร้อนในตัวเรานะครับทำให้เราเนี่ย หมดสติ และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้น มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเราจะมีน้ำสะอาดพกติดตัวไว้ ก็ เราคงได้ทราบข้อมูลตรงนี้เอาไว้ เพื่อเป็น ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ในการเอาชีวิตรอดแล้ว ใครมีคอมเมนต์ ว่าน้ำตัวนี้เป็นยังไง มีประโยชน์มากน้อยขนาดไหน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ดูได้นะครับ มองดูแล้วมีประโยชน์ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามในคลิปวิดีโอใหม่ๆ ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับ ทักษะการเอาตัวรอด งาน DIY ที่จะทำให้คุณ รอดในสถานการณ์ฉุกเฉิน รวมถึงอุปกรณ์ไอเทมลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มารีวิวให้ได้รับทราบกัน Stay Alive ทุกสถานการณ์คุณคือผู้รอด See you next time.